สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้นไม้สายลมนะครับ เอ่อช่วงโควิด สิบเก้า นะครับที่เราอยู่ในภาวะของการเผชิญกับเชื้อโรคตัวนี้นะฮะก็ทำให้เราต้อง หันมาใส่แมสนะครับ นะครับมาใส่แมสต่างๆนานานะครับเพื่อเป็นการป้องกันนั่นเองนะฮะและซึ่งเป็นวิธีการป้องกันที่ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ได้ผลนะฮะ สำหรับการป้องกันเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับแมสก็จะมีหลากหลายอยู่แล้วนะฮะอันนี้แมสทางการแพทย์นะครับแล้วคนนี้เนี่ย แมสผ้านะครับซึ่งสามารถใช้ซ้ำได้นะฮะ <coughs> แล้วคนนี้ก็จะมีรุ่นพี่นะครับเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งก็เขาส่ง นะฮะ ส่งอุปกรณ์นี้มานะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันนะครับว่า ข้างในนี้เป็นอะไรแล้วก็ใช้ยังไงนี่ผมก็ยังไม่ยังใช้ไม่เป็นนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามัน คืออะไรนะครับผม สักครู่ครับ แกะดูพร้อมกันเลยนะฮะ ที่เขาส่ง มาหลายวันแล้วล่ะครับแต่ผมไม่มีโอกาสได้มาแกะดูนะครับ แกะมาแล้วครับ แท้นี่ครับ ว้าวว้าวว้าวนะครับ โอ้มีแบงค์ห้าร้อยพับมาด้วย <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ครอบจมูกก่อนที่เราจะสวมแมสนะครับเพราะบางทีเนี่ย แมสบางทีมันมันชนจมูกมันติดจมูกนะฮะสังเกตดูเวลาเราใส่อย่างแมสทางการแพทย์อย่างเงี้ยนะฮะ เวลาใส่แล้วเวลาหายใจนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะมันก็จะชน ประมาณจมูกนะครับอ่าประมาณจมูกนะครับก็เลย จริงๆหลายคนก็ใช้แล้วล่ะครับแต่ว่าผมไม่เคยใช้นะฮะแล้วก็พี่ชาย ที่กรุงเทพก็บอกเออเดี๋ยวส่งมาให้นะ อะไรเงี้ยครับ เอามาใช้นะฮะก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นที่ครอบจมูกก่อนที่เราจะสวมแมสนะครับ ผมยังไม่เคยใช้เลยฮะ เห็นไหมฮะ พอดีเป๊ะเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือคือคือโค้งตรงด้านโค้งตัวนี้ก็คือ ครอบเข้าที่จมูกนะครับ เหมือนลักษณะ <laughs> เพราะว่ามันเหมือนมันเหมือนที่ครอบปากสุนัขไหม <laughs> นะฮะต่างกันนะครับนะฮะแต่ว่าลักษณะนี้ก็คือมันมันมันเป็นการป้องกันไม่ให้ แมสนั้นมาชนกับจมูกเรานั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะ เอาตัวนี้มาครอบไว้นะฮะแล้วก็ปิดแมสเข้าไปเลยทีนี้ก็ก็ก็เรียบร้อยนะฮะ เราไม่ต้องมานั่งพะวงบีบตรงนี้นะครับใช่ไหมฮะมันก็จะครอบไปนะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะไม่แฟบติดจมูกเรานั่นเองอืมเข้าท่าดีนะครับนะฮะ นะครับ เราไม่ต้องมานั่งจับแล้วก็บีบ ไม่งั้นมันจะหลุดอะไรเงี้ยฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ นะครับแล้วเราก็เอาครอบใส่เข้าไปที่ <coughs> บนจมูกของเรานะครับ เช่นเดียวกันนะฮะ จมูกเราก็จะไม่สัมผัสกับตัวแมสตัวผ้าโดยตรงนะฮะ ซึ่ง สบายกว่ากันเยอะเลยครับทุกคนนะฮะ นี่ฮะ ไม่ต้องมานั่งกังวลว่า เอ้ย มัน มันจะหลุดจากตรงนี้ลงมาไหมนะฮะ นะครับ อืม เจ๋งมากเลย ขอบคุณพี่เสือนะครับที่ส่งมาให้นะฮะ ผมว่าข้อดีของตัวพลาสติกครอบอีกอย่างก็คือว่าถ้าเป็นแมสผ้า บางทีตรงนี้มันจะย่นนะฮะ มันจะย่นเพราะว่าด้วยโครงสร้างของจมูกไม่เท่ากันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้จะย่นไม่สวยนะฮะ พอเราใช้ตัวนี้เนี่ย มันก็จะทำให้แมสผ้าเนี่ยประกบลงไปแล้วก็นี่เรียบเห็นไหมฮะ เรียบโอบเข้าไปกับหน้าของเราเลยนะครับ อืม ถือว่าโอเคนะครับ ลองไปหาซื้อมาใช้กันนะครับ โควิด สิบเก้า เราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เอ่อ ระมัดระวังแล้วก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับ เอ่อ เวลาไปไหนมาไหนก็ควรจะพกแอลกอฮอล์เป็นประจำนะครับ แล้วก็ แมสอย่าได้ขาดนะครับ อย่างที่เขาบอกการ์ดอย่าตกนะฮะ เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าใครมาจากไหนอะไรยังไงติดไหมเป็นไหมอะไรครับ ทางที่ดีเป็นการป้องกันที่ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ได้ผลที่สุดด้วยนะฮะ คือการใส่แมสนะครับ การล้างมือบ่อยๆนะครับ นะฮะ เท่านั้นเองนะครับ เราก็จะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับ ก็ยังไงคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากชมคลิปอัปเดตใหม่ๆด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาติดตามชมนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ